ส่องบ้านว่าที่เจ้าสาวก้อยรัชวินหรูหราน่าอยู่ แค่ห้องน้ำก็อลังการแล้ว นับถอยหลังเพียงอีกหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นสำหรับคู่รักมาราธอน อย่างตูนบอดี้สแลมและสาวก้อยรัชวิน ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นอีกงานที่หลายคนจับตามองสุดๆ และล่าสุดก่อนจะเลื่อนสถานะเป็นศรีภรรยากับนักร้องดัง รายการตีท้ายครัว ก็ได้พาทุกคนไปส่องบ้านของสาวก้อย ซึ่งเป็นหลังที่เธออยู่กับครอบครัวไม่ใช่เรือนหอกับพี่ตูนแต่อย่างใด ซึ่งต้องบอกเลยว่าเปิดมาปุ๊บ ภาพหน้าบ้านก็อลังการสุดๆ เรียบง่ายแต่หรูหราน่าอยู่ ซึ่งงานนี้จะพาทุกคนไปดูห้องนอนของสาวก้อย ที่ดูเรียบง่ายเต็มไปด้วยความทรงจำมากมาย มีถ้วยรางวัลจากการไปวิ่งในงานต่างๆเพียบ แต่ที่เด็ดและพีคสุดๆ คือห้องน้ำทั้งกว้างใหญ่หรูหราพรีเมียม กับอ่างอาบน้ำสุดอลังทำเอาพิธีกรเห็นแล้วยังอึ้ง และออกปากชมจะเป็นยังไงนั้นลองไปชมกันเลยค่ะ